อีกรายแม่ค้าขายลอตเตอรี่ขี่รถจักรยานกำลังกลับบ้านพัก ถูกกระบะวีโก้ดำเฉี่ยวชนจนล้มก่อนหลบหนี อุบัติเหตุรายนี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนสายตราดแหลมงอบ หน้าร้านแวววานิช ตำบลบางพระ อำเภอเมืองจังหวัดตราด เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่ขี่รถจักรยานกำลังจะกลับบ้านพัก ขณะขับมาถึงที่เกิดเหตุ ถูกรถยนต์กระบะวีโก้สีดำเฉี่ยวชนจนล้ม ทำให้นางดำเนิน วรรณา อายุ สี่สิบสี่ ปีได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้าย ส่วนรถจักรยานล้อบิดใช้การไม่ได้ ชาวบ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุเห็นเหตุการณ์บอกว่า ได้เห็นรถยนต์กระบะสีดำโตโยต้าวีโก้จำหมายเลขทะเบียนไม่ได้ เฉี่ยวรถจักรยานยนต์ของนางดำเนินจนล้มก่อนจะขับรถหนีไป